จังหวัดนนทบุรีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดี วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า หน้าศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายอภิชัย อรามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี และผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดี เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ซึ่งเป็นวันสำคัญของคณะลูกเสือแห่งชาติ บรรดาลูกเสือ เนตรนารี บุคลากรทางการลูกเสือ และพสกนิกรชาวไทยทั้งปวง ลูกเสือทุกหมู่เหล่าได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม และถวายราชสดุดี ซึ่งเป็นประเพณีของลูกเสือที่ได้ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อถวายเป็นราชสักการะแด่พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือในโอกาสนี้ คณะลูกเสือเนตรนารีจากโรงเรียนต่างๆ ได้ร่วมบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะอีกด้วย News ยี่สิบสี่ นิราทิพย์ศรีรายงาน